ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนอย่าขึ้นรถคนแปลกหน้า
ว้าว ว้าว ว้าวเค้กก้อนโต
เฮ้ยเจ้าหนูในรถมีอีกเยอะอยากเข้าไปดูไหมล่ะ
โอ้ว้าวครับได้โปรด
<laughs>
ลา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  ฮะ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 
เฮ้ยคุณหนูช่วยบอกทางไปสวนสาธารณะหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
เฮ้ยเจ้าหนูแม่ของเธอให้ฉันพาเธอกลับบ้าน
แต่ผมไม่รู้จักคุณนี่โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้
<laughs>
จากการรายงานเมื่อเร็วๆนี้มีคนลักพาตัวเด็กแล้วขับรถหนีไป
ไม่นะต้องหาตัวคนร้ายให้ได้
ฉันจะค้นหาด้วยเฮลิคอปเตอร์
เดี๋ยวก่อน
เอ๊ะ
ฉันมีความคิดดีๆ
กระต่ายของฉัน
อ๋อ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เหรอ นั่นรถต้องสงสัยประจำที่
เฮ้ยหนูน้อยอย่าร้องไห้ฉันจะให้ของเล่นนะ
ว้าว
นี่จ้ะชอบไหมจ๊ะ
ค่ะชอบมากเขาอาจเป็นโจรลักพาตัว
ฮ่าตกหลุมพรางแล้ว
ตามเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย ปาปิยองปาปิยอง
นายอำเภอลาบราดอร์เด็กๆอยู่ที่นี่
เยี่ยม อยู่กับพวกเขาจนกว่าเราจะไปถึงนะ
ไม่ต้องห่วง อย่าพาไปเลยฉันจะพาทุกคน
เฮ้เฮ้เฮ้วันนี้เป็นวันที่ดี ตำรวจกันเหรอ
หยุดรถ หยุดรถเดี๋ยวนี้
จับฉันไม่ได้หรอก
เยอะ
โอ้โอ้ <laughs>
เขาหนีไปแล้ว
ไม่ต้องห่วงเรามีเครื่องติดตามของปาปิยองอยู่
ฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เจอแล้วตรงนี้ อยู่ข้างหน้าเรา
ไม่นะเกิดอะไรขึ้น
หยุดรถเดี๋ยวนี้ เฮ้ยต้องจับนายให้ได้
ลงมาจากรถ
ไม่มีที่ให้หนีแล้ว
คิดว่าจะจับฉันได้เหรอ
ระวัง
Bye bye.
ตรงนั้นมีเรืออยู่ตามเข้าไปเร็ว เฮ้ย มีน้ำตาลหยุดนะ
ไปให้พ้น
เอ้ย โดบี้เร็วเข้า หงอ
หมดแรงแล้วครับ
ปาปิยองได้เวลาแผน B
ปาปิยองมีวิธีเสมอ ว้าว หาทางอื่นดีกว่า อาฮ่า
โอ้ยเหม็นมากเลย
เหม็นจัง เหม็นจนทนไม่ไหว
หยุดนะ
ไม่นะ เฮ้ย
ไม่มีใครหนีฉันพ้นหรอก
ปาปิยอง
นายอำเภอลาบราดอร์
ไม่ต้องห่วงเธอปลอดภัยแล้ว
เราจะไม่ขึ้นรถคนแปลกหน้าอีกแล้ว
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆเธอไม่ควรขึ้นรถของคนแปลกหน้า แม้พวกเขาจะให้ของเล่นหรือขนม หรือบอกว่าเป็นเพื่อนกับผู้ปกครองของเธอเธอก็ควรจะปฏิเสธเสมออีกอย่างหากคนแปลกหน้าบังคับให้เข้าไปในรถให้ขอความช่วยเหลือทันทีโปรดจำไว้ให้ดี
ห้อง